นี่ครับผม ไข่ทั้งนั้นนะครับลอยอยู่นี่
ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนครับ เอฟ ซี และคนติดตามทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้ผมหนุ่มอีสานบ้านดอนครับจะพามาเพาะลูกกบนอกฤดูนะครับผม อ่าหน้าแล้งนะครับผมยังบ่ทอฤดูฝนนะครับผมเฉพาะลูกกบหน้าแล้งนะครับ เทื่อนี้ก็จะเป็นการเพาะเทื่อที่สองแล้วนะครับผม อ่าเทื่อแรกผมก็เพาะเมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้วันที่ อ่าสิบแปดมีนานะครับผมมื้อนี้ก็แรงวันที่สิบเก้ามีนาครับผมก็เพาะเป็นรอบที่สองนะครับรอบแรกนี่ผมเพาะอยู่หลังบ้านนะครับโดยใส่น้ำประปา นะครับผมน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยนะครับผมเพาะ แล้วก็มื้อนี้จะใส่น้ำ บ่อนะครับผม บ่อน้ำสาเนี่ยครับมาเพาะลองเบิ่งนะครับผม ช่วงนี้เพาะแรกๆครับไข่มันจะออกบ่หลายนะครับผมต้อง อีกจักประมาณเทื่อที่สี่ที่ห้าที่หกประมาณนี้นะครับมันจะออกหลายนะครับผมเดี๋ยวติดตามผลงานกันครับว่ามื้อนี้นะครับเพาะคืนนี้มันจะออกหลายบ่อนะครับผม บรรยากาศก็ นะครับแรงๆนะครับอยู่กับท่อมน้อยนะครับผมบรรยากาศก็ โอเคครับ ฮ้อนๆเอาๆนะครับผม เดี๋ยวขอเวลาจะเตรียมพื้นที่นะครับเพราะว่าจะต้องทำระบบฝนเทียมให้น้ำนะครับผม ซึ่งเพราะนอกฤดูมันก็ต้องทำฝนเทียมนะครับเพื่อหลอกให้เขาว่าถึงฤดูฝนแล้วนะครับผม เดี๋ยวจังไดเดี๋ยวจะเตรียมพื้นที่ไว้ครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับผมก็ อันนี้จะเป็นน้ำบ่อน้ำสานะครับที่ผมจะใส่เพราะมือนี้นะครับผมเพราะคืนนี้นะครับผมพอลูกกบในคืนนี้นะครับเป็นน้ำสานะครับผม น้ำประปาเมื่อคืนนี้นะครับส่วนน้ำบ่อจะเป็นเย็นนี้นะครับผมใส่เพาะนะครับผม นี่ นะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นกระชังเพาะชั่วคราวนะครับผมกระชังนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าถึงเวลานะอ่า ปลูกเขาปลูกหยังก็จะได้รื้อขึ้นไปเฮ็ดอยู่หลังบ้านที่เก่านะครับผม อันนั้นผมกะว่าจะเฮ็ดเป็นบ่อ อนุบาลลูกออดนะครับผมหลังจากที่เพาะจากบ่อนี้แล้วก็บ่อที่อยู่ หลังบ้านตรงนู้นนะครับผมอันนั้นจะเป็นหลังบ้านนะครับผม ใส่น้ำประปากับซุ้มที่เพาะเมื่อคืนนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ไว้แถวเฮ็ดอีกนะครับผมก็เฮ็ดตรงนี้อีกตรงนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เฮ็ดอีกเพิ่มอีกสองบ่อสามบ่อนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ บรรยากาศครับผม แรงๆนะครับหนาแรงเข้า นี่กระท่อมน้อยค่อยค่อยรักครับผมกระท่อมน้อยค่อยรัก นี่ครับ ช่วงนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆเกือบห้าโมงแล้วนะครับผมห้าโมงแรงนะครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวขอเวลา จะเตรียมพื้นที่แป๊บนึงครับผม ผมก็ เสร็จเรียบร้อยครับทำระบบฝนเทียมนะครับผม ก็ มีใส่สปริงเกอร์นะครับหัวสปริงเกอร์สองหัวนะครับ ต่อจากตรงนู้นนะครับ แล้วก็ใส่ปั๊ม ปั๊มน้ำดูดนะครับผม
Okay.
อันนี้แค่เฮ็ดคร่าวๆนะครับผม เฮ็ดไว้เพาะลูกกบแบบกระชังนะครับนอกฤดู ระบบฝนเทียมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเอา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงนะครับผม จะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลงนะครับผม เดี๋ยวติดตามผลงานกันต่อครับ
Okay.
โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เฮามาลุ้นกันครับว่ามันสิออกน้อยออกหลายนะครับมื้อนี้ อ่าการเพาะครั้งนี้เป็นแค่เอาพ่อแม่พันธุ์มาซ้อมนะครับผมเอามาซ้อมนะครับผมเน้นว่าซ้อมนะครับผมซ้อมอยู่ประมาณ สองสาม เทื่อนะครับผมมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่ามันจะออกไข่หลายบ่นะครับผมเป็นเพาะนอกฤดูนะครับผมเดี๋ยวมื้อเช้าเฮามาลุ้นกันนะครับผม ไป ครับผมก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมเช้าวันที่ยี่สิบนะครับผมวันนี้ก็เวลาเจ็ดเอ้ยแปดโมงพอดีนะครับแปดโมงเช้านะครับผม ก็เดี๋ยว ไปเบิ่งผลงานกันครับว่าสิได้หน่อยได้หลายนะครับผม ไปติดตามผลงานครับ เพราะเป็นครั้งที่สองนะครับผม ครับผมก็ผลงานนะครับ ออกมาหลายอยู่ครับผม ไข่เยอะเลย นะครับยังว่าเศร้ากอดกันอยู่ นะ ไข่ทั้งนั้นนะครับผม ออกมาหลายอยู่ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ครับผมออกมาหลายอยู่นะครับผม ไข่ทั้งนั้นนะครับลอยอยู่นี่ ออกมาเยอะครับ อันนี้ครับ ส่วนสามส่วนสี่ผิดกฎหมายเด้อ นะครับผมแล้วหลังจากนี้ก็ จะทำการ เก็บ พ่อแม่พันธุ์ออกนะครับ เดี๋ยวเก็บไปไว้ที่เก่ากันพ่อแม่พันธุ์นะครับ โอเคครับผมผลงานก็ออกมาดีนะครับผม ไข่ สองโมงเช้าคือห่อนแต่ว่า หลังจากนี้ก็จะเก็บจัดเก็บอุปกรณ์นะครับผม ขึ้นไปไว้นะครับ จะออกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกนะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับก็จะทำการจัดเก็บ พ่อแม่พันธุ์ออกไปไว้ที่เก่านะครับ เก็บจัดเก็บอุปกรณ์นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมนั่นด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับแจ้งเตือนเอาไว้นะครับผมเป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็ฝากช่องหนุ่มอีสานบ้านดอนนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ แฟนคลับทุกท่านด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของหนุ่มอีสานบ้านดอนนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับฝากกดติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปกบมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ โหมดการเลี้ยงกบแล้วนะครับผมเข้าสู่โหมดเลี้ยงกบแล้วนะครับยังบ่เซาห้องกบกันนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม สำคัญเลยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ